สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รัฐบาลโต้ไม่ได้ฉีดน้ำเปล่าให้ประชาชน นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาล กล่าวในรายการแจ้งให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาล ถึงกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวทางโซเชียลว่ามีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ผสมน้ำจริงหรือไม่ ว่าอธิบดีกรมควบคุมโรคได้เคยชี้แจงก่อนหน้านี้ ว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้นต่างกับการฉีดวัคซีนซิโนแวคและแอสตราเซเนกาเพราะไฟเซอร์มีความเข้มข้น การฉีดไฟเซอร์ให้กับประชาชนจึงต้องผสมน้ำเกลือ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ ใน1ขวดของไฟเซอร์ผสมน้ำเกลือจะนำมาฉีดได้ 6 โดสด้วยกัน ดังนั้นการที่แชร์ข้อมูลว่ากระทรวงสาธารณสุขฉีดน้ำเกลือหรือฉีดน้ำเปล่าให้กับประชาชน เป็นข้อมูลที่บิดเบือนทั้งสิ้น ย้ำว่าการฉีดไฟเซอร์ต้องผสมน้ำเกลือ รองโฆษกรัฐบาลกล่าวต่อว่า ในโลกโซเชียลอาจมีการแชร์ข้อมูลเข้าใจผิดทำการบ้านมาไม่ดี แต่ในสถานการณ์แบบนี้การแชร์ข้อมูลที่ทำให้คนตื่นตระหนกสร้างความเสียหาย เป็นสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ เมื่อมีการถ่ายทอดข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปแล้ว และภาครัฐได้ชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องตามจริง ก็อยากให้ประชาชนช่วยกัน ถ้าท่านเคยเผลอแชร์ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงไปแล้ว เมื่อทราบความจริงช่วยเผยแพร่สิ่งที่เป็นความจริงด้วยท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ